สวัสดีแฟนเพจทะลุช่องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่จะนำมาเล่านำมาพูดคุย แล้วก็นำเสนอให้กับแฟนเพจทะลุช่องทุกท่าน วันนี้ครับอยู่กับเรื่องราวของปัญหาภายในที่ซ่อนอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงระยะหลังเนี่ยเราต้องบอกว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ดีอย่างที่ทุกคนคุ้นชินตา ไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับยุคที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยทำไว้ นับตั้งแต่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไร้กุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันคุมบังเหียนตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม พวกเขาก็แทบไม่เฉียดเข้าใกล้ความสำเร็จในระดับที่เคยทำไว้ได้มาตลอดระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีหลังเลย หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่ทุกคนเห็นมันคือภาพเบื้องหน้าของความล้มเหลวที่ทุกคนกล่าวโทษไปยังกุนซือไม่ว่าจะเป็นเดวิดมอยส์ หลุยส์ฟานกาล โซเช่มูรินโญ่หรือโอเล่กุนนาโซชาแต่นั่นเป็นเพียงแค่ภาพที่ทุกคนเห็น เป็นภาพเบื้องหน้าที่ทุกคนมุ่งเป้าไปกล่าวโทษ เพียงเพราะว่ามันถูกกล่าวโทษได้ง่ายที่สุดหรือเปล่า ยามที่ทีมทำผลงานได้ไม่ดี ปัญหาที่แท้จริงมันอยู่ที่ผู้จัดการทีมจริงๆ หรือ วันนี้ทะลุช่องจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันครับ ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือเป็นหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเกาะอังกฤษและในโลกนี้เลยก็ว่าได้ พวกเขาครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนาน และทุกคนต่างยกย่องว่ามันคือผลงานของบรมกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน แต่เบื้องหลังการทำงานที่คนภายนอกไม่เห็นนั้นก็มีส่วนสำคัญอย่างมากเช่นกันที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนเคยได้เห็นผ่านตากันมาจนถึงทุกวันนี้ หนึ่งในบุคคลที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันและก็ทำงานอยู่เบื้องหลังเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและควรได้รับคำชื่นชมนั่นก็คือ ซี อี โอ อย่างเดวิดกิลสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่มีระบบการทำงานไม่เหมือนกับสโมสรดังทีมอื่นๆ พวกเขาไม่มี Director of Football หรือผู้อำนวยการด้านฟุตบอล เพื่อตัดสินใจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน เกี่ยวข้องกับเกมฟุตบอลโดยตรง เช่นการซื้อขายนักเตะหรือการแสวงหานักเตะที่มีพรสวรรค์เป็นต้น ยูไนเต็ดจะเป็นสโมสรที่มีโมเดลเหมือนบริษัทเหมือนธุรกิจอย่างหนึ่งซะมากกว่า พวกเขาจะมีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของตัวเลขจำนวนมูลค่าสโมสร การเงินต่างๆมากมายซึ่งสิ่งเหล่านั้นถูกตัดสินใจโดย ซี อี โอ ของสโมสร ไม่ใช่ผู้จัดการทีมหรือผู้อำนวยการด้านฟุตบอล ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วยความที่ ซี อี โอ อย่างเดวิดกิลนะครับ เป็น ซี อี โอ ที่เข้าใจเรื่องของฟุตบอลเป็นอย่างดี เขารู้ถึงจุดหมายและความต้องการของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันทำให้การซื้อขายนักเตะหรือการพัฒนาทีมเป็นไปด้วยความราบรื่น เพราะการทำงานระหว่างผู้จัดการทีมกับ ซี อี โอ มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี แต่เมื่อเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือ มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของยูไนเต็ด การเสียเซอร์อเล็กไปเพียงคนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เสียหายมากพอแล้ว แต่การเสีย ซี อี โอ อย่างเดวิดกิลไปพร้อมๆกันทำให้ยูไนเต็ดเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านครั้งยิ่งใหญ่ เราจะไม่ขอโฟกัสไปใน part ของผู้จัดการทีมมากนักนะครับ เพราะว่ามันเป็น part ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหลังจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่วันนี้เราจะเน้นกันไปที่เรื่องของ ซี อี โอ และงานเบื้องหลังของยูไนเต็ดกัน เมื่อเดวิดกิลเลือกที่จะโบกมือลาจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ็ดวูดเวิร์ดต้องมาดูงานภายในสโมสรปีศาจแดงมากขึ้น ดูภาพรวมของทีมมากขึ้น และกลายเป็นคนที่ดูแลเรื่องของฟุตบอลแทนเดวิดกิลไปโดยปริยาย นับตั้งแต่ปี สอ องพันสิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบ ปัจจุบันนี้ ระยะเวลากว่า เจ็ด ปีนับตั้งแต่เอ็ด วูดเวิร์ดขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขามีปัญหาภายในกันอยู่ตลอดเวลา เรามักจะเห็นข่าวออกมาว่าภายในของยูไนเต็ดมีปัญหากัน มีการคุยกันที่ไม่ลงตัวอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะปัญหาการซื้อขายนักเตะในทุกยุคทุกสมัยของโค้ชทุกคน จะมีเครื่องหมายคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าเอ็ด วูดเวิร์ดทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วจริงๆเหรอคำถามนี้เกิดขึ้นตลอดในหัวของแฟนบอลปีศาจแดง และกระแสข่าวที่โจมตีเอ็ดอยู่ตลอดเวลาว่าเอ็ด วูดเวิร์ดเอาข่าวเหล่านี้เกิดขึ้นจริงอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ยูไนเต็ดมีกระแสข่าวว่าพวกเขาสนใจที่จะหาผู้อำนวยการด้านฟุตบอลมาทำงานอย่างจริงจัง แต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงสักที เราอาจจะด่วนสรุปไปเองหรือเปล่าว่าเอ็ด วูดเวิร์ดทำหน้าที่เรื่องของฟุตบอลได้ไม่ดีพอ แต่ว่าหลุยส์ฟานกาลครับอดีตกุนซือที่เคยรับงานคุมทีมปีศาจแดงเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสมัยที่ผมคุมบาเยิร์นมิวนิกที่นั่นจะมีคนที่ดูแลด้านกีฬาที่เขาเข้าใจเรื่องฟุตบอลเป็นอย่างดี แต่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอ็ด วูดเวิร์ดเป็นคนที่มีความรู้เรื่องฟุตบอลเป็นศูนย์ทำให้ทีมถูกขับเคลื่อนด้วยธุรกิจเพียงอย่างเดียวคำพูดของใครจะมีน้ำหนักได้มากเท่ากับอดีตคนที่เคยร่วมงานกันล่ะครับแค่คำพูดของหลุยส์ฟานกาลมันก็สะท้อนทุกอย่างของเอ็ด วูดเวิร์ดออกมาได้อย่างชัดเจนมากๆว่าเขาไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับตำแหน่งตรงนี้และไม่สามารถทำงานด้านฟุตบอลได้ดีพอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วปัญหาสรุปมันใช่ที่ตัวผู้จัดการทีมจริงๆเหรอหรือว่าความจริงแล้วปัญหามันอยู่ที่ ซี อี โอ อย่างเอ็ด วูดเวิร์ดรวมถึงการทำงานภายในการทำงานเบื้องหลังกันแน่ที่ส่งผลให้ยูไนเต็ดมีปัญหาและไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ตลอดหลายปีหลังมานี้ปัญหาเหล่านี้ครับถูกฝังรากลึกลงไปในทีมโดยที่ยูไนเต็ดไม่รู้ตัวและหากพวกเขาไม่หาทางแก้ภายในเร็ววันนี้ไม่แก้ไขที่ ซี อี โอ หรือการที่จะขยับเขยื้อนหาผู้อำนวยการด้านฟุตบอลมาทำงานอย่างจริงจังไม่แน่ว่าปัญหานี้อาจจะฝังลึกจนยูไนเต็ดอาจจะใช้เวลาเป็นสิบ สิบปีเพื่อแก้ไขหรือมันอาจจะแก้ไม่ได้อีกเลยก็เป็นได้ครับและนี่ก็คือเรื่องราวการวิเคราะห์ปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทะลุช่องนำมาเล่าให้ทุกคนฟังและถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวฟุตบอลดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทะลุช่องและฝากติดตามผลงานไปด้วยนะครับ